โอเคครับใน EP ที่ 6 นี้นะครับก็ยังอยู่กับผมนะครับอาจารย์ดอนนะครับส่วน EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง R&B ไปแล้วนะครับส่วน EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอีกหนึ่งสไตล์หรืออีกหนึ่ง เป็นเรียกว่าอีกหนึ่งจังหวะที่เราพูดถึงในแคมป์นี้ก็ว่าได้นะครับก็นั่นก็คือ Latin นะครับ ทีนี้ Latin เนี่ย Latin มีหลายแบบมากๆนะครับแล้วก็หลักๆก็จะมาจาก2ฝั่งประเทศนะครับ อย่าง Latin ที่เราเล่นกันก็จะมาจากฝั่งหนึ่งจะมาจากฝั่งบราซิลนะครับและอีกฝั่งจะมาจากฝั่งคิวบานะครับในฝั่งบราซิลเราก็จะเรียกว่า Brazilian นะครับ ส่วนในฝั่งคิวบาเราก็จะเรียกว่า Afro-Cuban นะครับทีนี้ อัตลักษณ์ในการเล่นของในพี่จะพูดถึงในเรื่องของเครื่อง Melody แล้วกันเนาะในเครื่อง Melody เนี่ย อัตลักษณ์ในการเล่นของทั้งสองอย่างนี้อาจจะไม่ชัดเจน มากเท่ากับในฝั่งของ Rhythm Section นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า พวกเราอยากจะ รู้ถึงเรื่องของ Rhythm ในแต่ละ ประเทศในแต่ละแบบจริงๆเนี่ยเราอาจจะไปดูที่ เทปของมือกลองหรือ Rhythm Section อื่นๆนะครับว่าอัตลักษณ์อย่างชัดเจนในการเล่นของในแต่ละสไตล์เนี่ยเป็นยังไงแต่ทีนี้ส่วนในส่วนของพี่จะยกตัวอย่างเพลงหนึ่งเพลงนะครับนั่นคือเพลง Fly Me to the Moon นะครับซึ่งทุกคนอาจจะ รู้จัก Fly Me to the Moon ในรูปแบบของสวิงนะครับ แต่ว่าทีนี้ เราไม่ได้หมายความว่าเพลงสวิงจะเอามาเล่น ในจังหวะ Latin ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเอาเพลงสวิงอย่าง Fly Me to the Moon เอามาเล่น Latin จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่น Fly Me to the Moon แบบ Original แบบสวิงให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะครับเทปนี้เรายังอยู่กับจันนุเหมือนเดิมครับจันนุยังไม่หนีผมไปไหน นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น Fly Me to the Moon แบบ Original แบบปกตินะครับที่เราท่านๆได้ยินกันนะครับก็จะเป็นแบบซึ่งทีนี้เดี๋ยวผมจะมา adapt Fly Me to the Moon ที่เราได้ยินเมื่อกี้เนี้ย ให้มันมาอยู่ในจังหวะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น ท่อน A B นะครับท่อน A แรกเนี่ยพี่จะเล่นในจังหวะ Bossa Nova ส่วนท่อน B เนี่ยสุดท้ายเนี่ยพี่จะเล่นในจังหวะชาชา นะครับทีนี้เราอธิบายให้ฟังก่อนว่าใน จังหวะ Bossa Nova กับชาชาเนี่ยแตกต่างกันยังไงจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับในฐานะที่ผมเป็นเครื่อง Melody เนาะ อัตลักษณ์ในการเล่นอาจจะไม่แตกต่างกันมากแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือทางด้าน rhythm โดยเฉพาะ rhythm section เนี่ย อัตลักษณ์ในการเล่นเนี่ยแตกต่างชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าในแง่ของ Melody เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่ว่ามันจะมีความอยู่นิดนึง นะครับนิดๆหน่อยๆนี้เดี๋ยวลองฟังก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูว่าระหว่าง Bossa Nova กับชาชานะครับแตกต่างยังไง นะครับที่จบไปก็จะเป็น Fly Me to the Moon ในแบบของ A แรกท่อนแรกเนี่ยจะเป็น Bossa Nova นะครับแล้วก็ท่อนที่ 2 ที่ดูคึกคักขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราเรียกว่าชาชานะครับ อย่างที่บอกความแตกต่าง ของ 2 จังหวะนี้เนี่ย ชัดเจนในแง่ของถ้าเกิดเราได้ฟัง Rhythm Section ก็คือจะนุเล่นเมื่อกี้นะครับอัตลักษณ์ในการปฏิบัติจะเปลี่ยนไปโดยชัดเจน ทีนี้ ในส่วนของ Melody เนี่ยอาจจะฟังดูคล้ายๆกันแต่ว่า ในความคิดเห็นของพี่ส่วนตัว ตัว Bossa Nova เนี่ยจะมีความถ้าเกิดใช้ภาษาไทยเรียกว่า มีความ ชะมดชะม้อยมากกว่ามีความนุ่มนวลมากกว่าอาศัย air support ที่ flow support มากกว่านะครับแต่ทีนี้พอข้ามมาสู่จังหวะช้าๆแล้วเนี่ย จะมีความสนุกกว่าแล้วก็จะมีอัตลักษณ์ในการเล่น Melody ที่สั้น กว่านิดหน่อยนะครับตกยกชัดเจน นะครับก็ ลองเอาไป adapt กับเพลงอื่นๆที่เรารู้จักไม่จำเป็นต้องเป็น Fly Me to the Moon ก็ได้ครับเพลงไหนก็ได้ ผมเชื่อว่าทุกๆเพลงสามารถจะ adapt ให้เป็นอะไรก็ได้ตามที่ทุกคนต้องการได้หมดเลยนะครับทีนี้จะมีอีก 2 จังหวะที่อยากจะนำเสนอในรูปแบบของ Latin นะครับ ซึ่งจะเป็นจังหวะที่ เร็วขึ้นแล้วก็ดูรีบร้อนมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ เช่นเดียวกันก็คือจะมาจาก2ฝั่งประเทศเหมือนกันก็คือมาจากบราซิลและคิวบาเหมือนกันนะครับ2จังหวะนั้นที่พี่จะพูดถึงก็คือจังหวะแรกก็คือแซมบ้านะครับอันนี้น่าจะคุ้นเคยกัน ทุกคนและคุ้นเคยกันทุกคนมากกว่าและอีกจังหวะหนึ่งก็คือ ซองโก้นะครับซึ่งมาจากฝั่งคิวบา นะครับซึ่ง เช่นเดียวกันกับเมื่อ รอบที่แล้วก็คือ ในรูปแบบของถ้าเกิดว่าเป็นของนัก Melody เนี่ยอย่างผมเนี่ยหรือว่าอย่างทุกๆเครื่องนะครับอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักแต่ว่าอยากจะแนะนำให้รู้จัก นะครับอยากให้ทำความรู้จักและความคุ้นเคยกับจังหวะ2แบบนี้นะครับซึ่งสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือแน่นอนจังหวะเร็วขึ้นจังหวะเร็วขึ้น Melody มีความกระชับมากขึ้นนะครับในทั้ง2แบบนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูว่าใน2แบบนี้เนี่ย ในฐานะที่เราเป็นนักเป็น Melody เนี่ยเราควรที่จะเล่นยังไงในบทเพลงเดิมเลยก็คือ Fly Me to the Moon นะครับก็เดี๋ยวพี่จะเล่น เพลง Fly Me to the Moon นะครับเพลงเดิม ในจังหวะ คอรัสแรกเราจะเล่นเป็นแซมบ้านะครับส่วน คอรัสที่2จะเป็นซองโก้นะครับแล้วเราลองมาดูความแตกต่างในระหว่าง2แบบนี้ดูว่า ในฐานะที่เราเป็นนัก Melody เนี่ยมันแตกต่างยังไงเนาะ เราก็จะสังเกตว่าในฐานะที่เป็น Melody เนี่ย มันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากในอัตลักษณ์ในการเล่นนะเนาะแต่ว่าพอมันมาบวกกับ rhythm section อัตลักษณ์ในการ rhythm section แล้วมันจะชัดขึ้นเองนะครับ ก็ ลองฝาก น้องๆนะครับพี่ๆน้องๆลองไปเปรียบเทียบดูแล้วก็ลองซ้อมกันดูครับ